มากินขนมธีมสีส้มกัน มากินสเปรย์น้ำหวานกัน อืม นี่เป็นลูกกันนะ อืม มากินปีโป้สีส้มกัน ขนมเยลลี่ทอยสีส้มติดสปริงเล่นได้ด้วยนะ มาแกะกินกัน โอ้โหวุ้นสีสวยมาก อืม วุ้นนุ่ม มากินขนมธีมสีเขียวกัน ลูกอมแคนดี้สีเขียว สีเขียวสวยอ่ะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ อืมอร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆมีกลิ่นหอม สเปรย์น้ำหวานสีเขียว กินแล้วนะ มีรสเปรี้ยว อีกขวด หวานหวานเปรี้ยวๆ พุดดิ้งหลอดสีเขียวรสแอปเปิ้ลเขียว หอม เยลลี่ปีโป้และกัมมี่ปีโป้มากินกัน เยลลี่ปีโป้สีใสและสีส้มกินเลย กัมมี่ปีโป้ โอ้หอม น้องๆที่เคยกินแล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าชอบกินสีอะไรบ้าง อุ้ยน่ารักอ่ะ เขียว ส้ม สีแดง และสีม่วงหืมอร่อยทุกสีเลย มากินฮอตสีสีสีรสกัน สีเขียวกลิ่น fresh lime หวานอร่อยชื่นใจ ห่อสีเหลืองรสน้ำผึ้งผสมเลมอน หอมหอมน้ำผึ้งอร่อยห่อสีเงินเมนทอลิปตัส เย็นสดชื่น ห่อสีชมพูน้ำแข็งใส เลย กลิ่นหอมมาก อร่อยอ่ะ มากินเยลลี่รสผลไม้กันอุ้ยน่ารักค่ะดูสิห่อ อันแรกเป็นเยลลี่โฮลี่รสสตรอเบอรี่แพ็กเกจสวยน่ารักมากเลยดูสิ นี่เดี๋ยวมาแกะชิมกันเลย อุ้ยหอมมากมาดูซิข้างในจะเป็นยังไง อู้เป็นเยลลี่ เยลลี่นุ่มหอมหวานมีรสของสตรอเบอรี่ โฮลี่เยลลี่กลิ่นมะม่วงแพ็กเกจน่ารักอีกแล้วมาชิมกัน อู้สีสวยอู้เป็นกลิ่นมะม่วงหอมมากๆแล้วนะ หวานหอมแบบว่าเป็นมะม่วงสุดๆแล้วต่อไปเป็นรสพีชดูแพ็กเกจสิสีชมพูหวานน่ารักมากินกันเลย โอ้หอมกลิ่นพีชมากแบบพุ่งทะลุห่อเลยอ่ะนี่ มาชิมกัน หอมพีชสุดๆโอ้ยเยลลี่รสส้มดูสิแพ็กเกจน่ารักอีกแล้ว นี่ กันเลย โอ้หอมกลิ่นส้มอ่ะ สีส้มใสสวยๆนี่มากินกันเลย โดดเด่นกลิ่นมากๆแล้วก็หอมหวานอร่อยสุดยอดเพื่อนๆไปกินได้